ครับต่อหน้า โอ้สาธารณชนเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ พ่อเคยสัญญานะครับกับ
ครับ
นุก อ่านุกเกอร์นะครับที่เรียกติดปากนะครับ ว่าจะมาให้กำลังใจ แต่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว นะครับ ครั้งนั้นพ่อไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเพราะ อ่านะครับเพราะสาเหตุที่ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านรู้กันอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับต้องขอบคุณเสี่ยแป้งนะครับ ที่วันนี้ นะครับจัด ให้ผมมาเป็นกำลังใจให้ กับนุกธนดลวันนี้นะครับรวมทั้ง ไม่ไปโอริโอ ว่า หรือว่าเป็น มาให้กำลังใจ ที่ลูกเดินทางมาถึงนะครับ จุดจุดหนึ่งที่ที่ที่เขา ได้วาดหวังไว้นะครับ อาจจะไม่ สูงที่สุดแต่มาถึงจุด เป็นที่น่าพอใจและก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ น้องชายโอ้ไม่ใช่ลูกชายนะครับ แต่ถ้าถ้าเทียบดีๆความหนุ่มความแก่ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ นะครับก็ถือว่ามามาให้กำลังใจนะครับ
ครับผม
ที่จะสร้างความสุขให้กับแฟนคลับ
ครับ
นะครับ ให้นานที่สุดเท่าที่นุกธนดลจะทำได้
ครับ
และก็ให้น้องไปปายนะครับถือว่า
ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่
ดูมาได้หลายไลฟ์นะครับได้หลายคนนะครับ ถือว่า ทำได้ดีนะครับ ถึงเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับจะเป็นเพื่อน
วัน
อ่าเป็นคนรู้จักหรือเป็นอะไรตามที่เราได้ฟังตามคอนต่างๆนะครับ อ่าพ่อคนนี้นะครับยินดีเสมอนะครับ นะครับ ในอนาคตเขาอาจจะเป็นลูก ของคุณพ่อทั้งสองคนนะครับ
เดี๋ยวพ่อ เอาให้ชัดเอาให้ชัดวันนี้มาเป็นสักขีพยานเนี่ยต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย เอาในทิศทางไหนเอาให้ชัดครับพ่อพูดไปเลย
นะครับก็ แล้วแต่ลูกนะครับ ลูกชอบพ่อก็ชอบนะครับ แล้วคุณแม่ยังฝากมาอีกด้วยว่า ถ้าคุณพ่อชอบคุณแม่ก็ชอบด้วย แต่สิ่งสำคัญนะครับก็ฝากนะครับ ลูกชายนะครับ ไปไปด้วยนะครับให้ แฟนคลับให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเอ็นดูพวกเขานะครับให้พวกเขาได้สร้างความสุขให้กับพวกท่านทุกๆคน ไปนานๆนะครับ วันนี้ถือว่าพ่อมาให้กำลังใจถึงเวทีแล้วนะครับ ก็ ยินดีกับน้องนุ๊กนะครับที่มาถึงตรงนี้นะครับ
ครับผม
คุณพ่อก็ปลื้มใจมากๆนะครับ ที่เห็นลูกชายนะครับ มาสร้างความสุขให้กับ แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ อย่างล้นหลามทีเดียวนะครับ
อ่ะอยากให้น้องนุ๊กกล่าวอะไรที่เป็นซึ้งๆให้กับพ่อเอาแบบบีบน้ำตาด้วยครับ
ครับผม <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆนุกกับพ่อเวลาคุยกันส่วนมากจะไม่ค่อยมีมีมีน้ำตาครับเพราะว่าส่วนมากลูกผู้ชายเนาะลูกผู้ชายพ่อก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากพี่แป้งเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ เอ่อ พ่อ ยังติดงานนะก็เลยไม่ได้คิดว่าพ่อจะมาอ่ารถตู้รถตู้แกก็พูดแค่ว่ารถตู้เฉยๆนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากที่พ่อได้มาเซอร์ไพรส์นุกได้มาอยู่ที่งาน ที่นุกมาออกคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อก็เคยให้คำมั่นสัญญาเหมือนที่พ่อเคยพูดไว้ พ่อเคย ว่า ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งไปประกวดร้องเพลงครับ อยู่รายการรายการหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนั้นถ้าผ่านเข้ารอบ อีกหนึ่งรอบพ่อจะลางานและเหมารถตู้ไปดู แต่ว่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ไม่ได้ไปต่อแล้วก็ตกรอบนะครับพ่อก็ไม่เคยที่จะไปดูนุกประกวดร้องเพลง ไม่เคยที่จะไปดูนุกร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตเลยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตแล้วก็นุกก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ พ่อได้ขึ้นมาอยู่ <laughs> พ่อได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีที่นุกนุกมีงานอ่ะวันนี้แล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี เยอะมากเลยมาให้กำลังใจนุกครับผม นุกขอบคุณพ่อมากครับขอบคุณพ่อครับขอบคุณครับ
อยากให้น้องปายกล่าวอะไรให้พ่อบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อก่อนเลยครับ ขอบคุณที่วันนั้นวันนั้นเป็นวันแรกที่คุณนุกธนดลเข้ามาอยู่ในค่าย คุณพ่อกับคุณแม่นี่ ถือว่าห่วงลูกชายมากๆเลย คุณพ่อก็มาส่งเข้ามาส่งลูกชายที่ค่าย วันนั้นวันนั้นเป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่ปายจำได้ดีเลย คือเหมือนเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาส่ง แล้วคราวนี้อยู่มาจนถึงปีหนึ่ง ลูกชาย ตามความฝันไปเรื่อยๆครับ ตามความฝันไปด้วยกัน จนจนมาถึงวันนี้วันที่ประสบความสำเร็จ ผมอยากบอกคุณพ่อว่าลูกชายคุณพ่อนี่หัวใจเขาแกร่งมากเลยนะ สุดสุดยอด ความอดทนทุกๆอย่างในชีวิตของเขา วันวันวันที่เขาไม่มีเงินแม้แต่สักบาทเดียว เขาไม่กล้าโทรขอเงินคุณพ่อ ใช่ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ถึงว่า กว่าเราจะผ่านมาได้ด้วยกัน จนมามีวันนี้ ก็ขอบคุณคุณพ่อครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกชายได้มาอยู่ที่ค่ายสิงห์มิวสิก ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนครับ
นอกจากพูดเรื่องพ่อแล้วกล่าวอะไรกับลูกหน่อยครับ เอาเอาเปลี่ยนคีย์ เปลี่ยนคีย์เลยครับ ไปสู่บทซึ้งนะครับผม
คุณพูดต่อหน้าพ่อผมสิ คุณคิดอะไรกับผม พ่อตอนนี้เกิดหักปลายแห้งยัง
นี่แหละสักขีพยานครับต่อหน้าพ่อ
โอ้โห ก็
เว้าหยังออกมานี่คนหลายเดิ
ก็ สำหรับคุณนุกธนดล ในความที่เราเป็นเพื่อนกันมา แล้วก็ ถึงวันนี้มันอาจจะไม่ไม่ได้อยู่แค่แค่คำว่าเพื่อน อ๋อเดี๋ยว
<laughs> อ่ะ พ่อผมก็เตือนคุณแล้วไงว่าคนเยอะ เอาพูดต่อพูดต่อ
ก็ มีความมีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินทางมากับคุณ
ครับ
ผม ดีใจมากๆที่วันหนึ่งคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้ ประสบความสำเร็จ แบบนี้ ผมเคยไปงานงานหนึ่งกับเขา เขาเป็นนักร้องรับเชิญ ไปอยู่ประมาณ สามสี่งาน แล้วเขาก็หยุดพักไม่ได้ไป ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ถือว่า หน้าตาเขานี่ดูได้เลยว่ามันท้อแล้วมันไม่มีกำลังที่จะเดินต่อไปแล้ว จนถึงถึงวัน วันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วเราลองย้อนกลับไปดูในวันนั้น ผมเชื่อว่าคุณภูมิใจมันมาก ที่คุณกัดฟันสู้แล้วไม่ ไม่ย่อท้อไม่กลับบ้าน
ภูมิใจมากครับ แล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นคือผมได้มากับคุณ
ดีใจที่คุณมีวันนี้
แล้วคุณรักผมไหม
อ๋อ คุณดูว่าคุณดูว่า
พ่อขอเลย
คุณรักผมไหมครับพูดต่อหน้าพ่อผมสิ อ่ะผมให้คุณมีมีทางเลือกกันแล้วกัน รัก กับมันเป็นเรื่องของอนาคตกับไม่รัก